แน่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านสวนหลวง แปลกใจแล้วสิว่าทำไมยังอยู่ที่นี่ บอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นย่านที่มีของกินอร่อยมากๆ และก็มีหลายร้านมากๆที่เรียกได้ว่าเป็นระดับมิชลิน เพราะว่านะเนี่ยอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านเด็ดร้านดัง เรียกได้ว่าเป็นร้านเดียวที่เป็น original จริงๆ นั่นก็คือร้านนายเพ้งราชาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายเพ้งค่ะ ตลาดสวนหลวงค่ะ คือว่าเจ้าเก่านะคะ ดั้งเดิมค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าค่ะ รวมแล้วก็ประมาณ สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ แตกต่างจากคั่วไก่ก็คือเป็นคั่วมาม่าค่ะ มาม่าหมูกรอบ แล้วก็เป็นเส้นทาโร่พี่โชค่ะ เทคนิคการทำคั่วไก่ของที่ร้านค่ะ ไม่ว่าเส้นมาม่า ไม่ว่าเส้นทาโร่ ไม่ว่าเส้นใหญ่นะคะ คือวิธีทำนี้ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ค่ะ ต้องเร่งไฟค่ะ ต้องเร่งไฟเป็นค่ะ ถึงจะอร่อยค่ะพี่ มีความหอมและกรอบค่ะ เส้นทาโร่นี่คือพริกแกงขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็เส้นมาม่านี่คือ ตอนนี้เด็กกำลังนิยมทานมากค่ะ มันอร่อยค่ะ คือเป็นมาม่าหมูกรอบค่ะ มาม่าทะเลค่ะ
นี่จ้า มาแล้วเมนูคั่วไก่ที่บอกเลยว่าสั่งมาทุกอย่างที่เป็นเมนู signature ของร้านเป็นเมนูที่คัดสรรมาให้แล้วว่าต้องอร่อยเด็ดแน่ๆ เพราะที่นี่เขาการันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลินไกด์ถึง สาม ปีซ้อนเลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าราคานี่คือย่อมเยามาก ไม่พูดเยอะค่ะ ตอนนี้คือตอนนี้กลิ่นหอมตีขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลย เริ่มจากเมนูนี่ค่ะคั่วไก่ทะเล อยากให้เห็นกุ้งมากจ้า นี่จ้ะ เห็นน้องกุ้ง น้องจุ้งของเราไหมตัวใหญ่ได้อีก นี่นะคะ ตัว original ของเขาอ่ะ เขาจะผัดกับเส้นใหญ่ คือมันดีตรงที่ว่าเส้นใหญ่ของเขาอ่ะ ไม่ติดกันเลยค่ะทุกคน คือไม่เป็นก้อน ง่ายต่อการทานมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า อืม กินเข้าไปแล้วคือเขาจะมีความหอมมากๆ มัน มันหอมมาจากเหมือนตอนที่เขาผัดอ่ะ เขาจะแบบใช้ไฟแรงๆหน่อย มันจะได้กลิ่นหอมไม่ไหม้นิดนึงอ่ะ มันทำให้การแบบกินเข้าไปแล้วมันเพิ่มอรรถรสในการกินมากขึ้นคืออร่อยค่ะ นี่จ้า อีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ที่บอกเลยว่ามาแล้วต้องลองก็คือคั่วทาโร่ คือถ้าใครที่ไม่ชอบทานเส้นใหญ่นะ สามารถ request ได้เลยว่าขอเปลี่ยนเป็นเส้นทาโร่ได้ มันก็เป็นอะไรที่แบบน่าทานขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะ คั่วทาโร่อ่ะมันยังมีความชุ่มฉ่ำของเส้นทาโร่อยู่ แล้วก็ไม่เหนียวด้วย คือเคี้ยวกำลังดีเลยอ่ะ เพลินๆหนุกๆ อืมอันนี้เขารสชาติจะออกแบบเหมือนหวานๆนิดนึง แต่มันกินแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออแทบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ ที่สำคัญคือบอกเลยว่าอาหารที่เนี่ยระดับมิชลินไกด์ใช่ไหมแต่ราคาย่อมเยามากคือกำแบงค์ร้อยมาก็ได้กินแล้ว เพราะว่าราคาดีต่อใจจริงๆ คือเริ่มจากเนี่ยตัวคั่วไก่ original ตัวนี้นะ ราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น เห็นปะบอกแล้วว่าแบงค์ร้อยมีทอนแน่นอนมาทานกันได้เลยค่ะ คือดีมากๆจริงๆ มาลองกันได้ สมแล้วที่เป็นราชาคั่วไก่ค่ะเลิศมาก
ขอฝากร้านนายเพ้งราชาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วยนะคะ สาขา original ที่นี่ที่เดียวตั้งอยู่ที่จุฬาซอยสามค่ะ เขตปทุมวันค่ะ เปิดเวลา สิบโมงตรงถึง สามทุ่มครึ่งทุกวันค่ะ เปรี้ยวปากรีวิวได้เลยค่ะ